สวัสดีค่ะชาว Have a Good Day ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามและสำหรับความรักการสนับสนุนคอมเมนต์ทั้งหลายที่มีให้กันนะคะ การสนับสนุนของคุณผู้ฟังทุกท่านช่วยทำให้เราทำให้เรื่องของการพัฒนาตนเองเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ อย่างนั้นวันนี้เรามาคุยกันต่อเลยนะคะ มีนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณที่ชื่อโซเครติสนะคะ เคยบอกไว้ว่าการรู้จักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งหมด แต่มันจะมีสักกี่คนกันคะที่จริงๆแล้วมานั่งหยุดคิดทบทวนถึงความคิดความรู้สึก และประสบการณ์ลึกๆของตัวเอง เพื่อที่จะเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ทุกวันนี้ชีวิตมันหมุนเร็วมากๆ จนบางทีรู้สึกเหมือนเราแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะหายใจเลย ไม่ต้องพูดถึงว่าเวลาที่มาคิดทบทวนตัวเองเลยนะคะ เอาจริงๆคือการแค่รู้จักตัวเองให้มากขึ้น และเรียนรู้ว่าตัวเราเองเป็นคนแบบไหนเนี่ย ในแต่ละวันเราได้ลองมานั่งทบทวนกันบ้างหรือเปล่า หรือเห็นมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องมีเวลาให้กับตัวเองหรือเปล่า จริงๆแล้วถ้าสามารถที่จะมีเวลาในการทบทวน มันจะช่วยให้คุณมีความสุขขึ้น แก้ไขความขัดแย้งในใจได้ดีขึ้น และมีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ดีขึ้นด้วย และที่สำคัญก็คือความสัมพันธ์กับตัวเองนี่แหละค่ะ มันจะดีขึ้นมากๆ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง 8 สิ่งสำคัญที่คุณควรรู้เกี่ยวกับตัวเอง เรื่องแรกคืออะไรทำให้คุณมีความสุข หลายๆคนทุกวันนี้เนี่ยบางทีเราไล่ตามความสุขโดยที่เป็นการไปทำความสุขให้คนอื่น แต่ลืมไปว่า เอ๊ะ แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ย เราเป็นความสุขของเราจริงๆหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งในสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณควรรู้เกี่ยวกับตัวเองเลยค่ะ แต่บางทีคุณนี่แหละคิดว่ามันไม่สำคัญ เรื่องแบบนี้น้อยครั้งมากที่เราจะได้หยุดคิดจริงๆ และถึงแม้ว่าการถามตัวเองแบบนี้จะดูเหมือนเป็นคำถามหนักๆ แต่ถ้าเราซื่อตรงกับสิ่งที่เรารักมากที่สุด และรู้ว่าเราอยากใช้เวลากับใคร มันสำคัญมากที่จะช่วยให้เราเจอจุดหมายในชีวิต แล้วก็ดูแลจิตใจของตัวเอง อารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น การหาความสุขแม้มันจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ หรือบางคนมองว่าความสุขต้องเป็นเรื่องใหญ่สิ มันก็จะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราควรให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง หรือไม่ควรให้ความสำคัญกับอะไรบ้างนั่นเองค่ะ นั่นก็เป็นสิ่งแรกเลยที่คุณควรจะรู้ว่าอะไรทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข ข้อ 2 ค่ะ นั่นคือค่านิยมหลักของตัวเราเอง คุณอาจจะคิดว่าความซื่อสัตย์สำคัญกว่าความอ่อนไหวไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องของความขยันกับความฉลาดในการแก้ปัญหา หรือความทะเยอทะยานกับความจงรักภักดี คุณอยากให้คนอื่นเปิดใจกว้างมากกว่าเป็นคนเคร่งครัดรักษาประเพณีโบราณโบราณไหม และถ้าเป็นเรื่องของ สังคมชุมชนกับผลประโยชน์ส่วนตัวล่ะ คุณเลือกข้อไหน หรือระหว่างเสรีภาพกับความจงรักภักดีล่ะ การที่คุณรู้ว่าคุณให้ความสำคัญกับค่านิยมหลักในชีวิตของคุณหรือคุณค่าหรือหลักการอะไรมากที่สุด มันสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่า มันไม่ใช่แค่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่มันยังช่วยให้คุณรู้ว่า คุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ในทุกๆความสัมพันธ์ที่คุณเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย ไม่ว่าจะเพื่อนที่ทำงานสังคมรอบตัวครอบครัว ค่านิยมหลักของคุณก็คือความเชื่อที่คุณอยากจะยึดถือ และมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย ในเวลาที่คุณต้องตัดสินใจในเรื่องที่ยากลำบาก หรือเจอสถานการณ์เครียดๆนะคะ สิ่งที่ยากเหล่านั้นมันจะผ่านไปได้ถ้าคุณมีวิธีในการตัดสินใจ โดยที่อิงกับหลักค่านิยมของชีวิตคุณเอง การตัดสินใจของคุณจะมาจากค่านิยมที่คุณยึดถือนั่นเองค่ะ ข้อ 3 คือเวลาที่คุณเจอสถานการณ์เครียด คุณเป็นคนแบบไหน คุณนิ่งได้ไหม หรือว่าวิ่งหนีแล้วก็เครียดหนักกว่าเดิม ปกติแล้วคุณชอบหลีกเลี่ยงปัญหา หรือว่าชอบเผชิญหน้าตรงๆ การรู้ว่าปกติแล้วเวลาที่คุณเครียด คุณมีวิธีการรับมือแบบไหนนั้น มันสำคัญมากๆค่ะ เพราะถ้าคุณตอบสนองความเครียดได้ไม่ดี อย่างเช่น ปฏิเสธตัวเองว่าไม่มีปัญหา หรือเลื่อนทำงานจนเกือบถึงนาทีสุดท้าย มันจะยิ่งทำให้คุณติดอยู่กับวงจรที่ทำให้ไปไม่ถึงเป้าหมาย เวลาที่คุณเริ่มรู้ตัวว่าปฏิกิริยาของตัวเอง เวลาที่เครียดเป็นยังไง มันจะช่วยให้คุณจัดการความกังวลได้ดียิ่งขึ้น หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ไม่ดีได้ และมันสามารถที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีในสถานการณ์ที่ไม่ดี และก็ยังคงที่จะ มีความมั่นคงทางอารมณ์ถึงแม้ว่าจะเจอความเครียดก็ตาม ซึ่งมันก็คือการมีสติและรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณต้องรู้จักตัวเองข้อ 4 ก็คือ เรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ ถ้าคุณดูแลร่างกายดีๆ มันจะช่วยให้คุณจัดการความเครียดได้ง่ายขึ้น และสามารถที่จะสู้กับอาการวิตกกังวลซึมเศร้าหรืออ่อนเพลียได้ดี ดังนั้นรู้ไว้ว่าถ้าคุณมีโรคประจำตัวหรืออาการอะไรก็ตาม ให้รีบดูแลรักษาตัวเองให้เร็วที่สุด ยิ่งคุณรู้เรื่องสุขภาพตัวเองมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งช่วยให้สภาพจิตใจและอารมณ์ดีมากขึ้นเท่านั้น มันจริงเลยค่ะว่าตอนที่เราอายุอย่างน้อยๆเนี่ยทุกคนก็มักจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ร่างกายพยายามเตือนหรือบอก แต่เชื่อเถอะนะคะว่าอย่ารอจนคุณอายุมากขึ้น เพราะถึงตอนนั้นร่างกายอาจไม่มีเวลาบอกให้คุณเตรียมตัวป่วย แต่มันจะน็อกไปเองเลย การดูแลสุขภาพเราอาจจะพูดง่ายๆ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนฟังแล้วฟังไม่ใส่ใจ เรื่องง่ายๆเนี่ยแหละค่ะมันจะกลับมาทำร้ายคุณ เริ่มต้นจากเรื่องใกล้ตัวก่อนเลย สิ่งที่คุณรับประทานของที่คุณเอาเข้าปากมีประโยชน์แค่ไหน คุณขยับร่างกายดีแค่ไหน ทำดีหรือทำร้ายตัวคุณเอง แค่นี้คุณก็คงจะมองภาพออกแล้วค่ะว่าสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร สิ่งที่ต้องรู้ข้อ 5 คือบุคลิกภาพของเรา เช่น เราเป็นคนเก็บตัวหรือชอบเข้าสังคม เราเป็นคนประเภท MBTI แบบไหน MBTI เป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพของมนุษย์นะคะ ซึ่งจะวิเคราะห์ออกมาได้ทั้งหมด 16 แบบด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเราคิดอย่างไร ตัดสินใจแบบไหน จัดการกับโลกภายนอกยังไง ซึ่งลักษณะบุคลิกภาพของ MBTI เขาจะแบ่งเป็น 4 มิติหลักๆ ก็คือเรื่องของการรับพลังงาน การรับข้อมูล การตัดสินใจ และการใช้ชีวิตค่ะ ทำไมเราถึงต้องทำแบบทดสอบเหล่านี้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ว่าบุคลิกภาพเราเป็นแบบไหน แต่การทำแบบทดสอบบุคลิกภาพ MBTI นี้มันจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็ช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับตัวเองข้อที่ 6 ก็คือข้อดีของตัวเราเองค่ะ ยิ่งเรารู้ว่าตัวเราเก่งอะไรได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเริ่มพัฒนาทักษะนั้นและใช้ศักยภาพของตัวเองได้เต็มที่เร็วยิ่งขึ้น คุณเก่งทำอาหารหรือเต้นรำไหม มีเสียงร้องเพราะๆหรืองานเขียนที่น่าสนใจหรือเปล่า หรือคุณแก้ปริศนาคำทายต่างๆได้ง่าย หรือคุณสนใจเรื่องของการพูดต่อหน้า Public Speaking หรือเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมหรือเปล่า เป็นผู้นำโดยธรรมชาติหรือว่าเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์ ความจริงก็คือถ้าคุณไม่ลองออกไปทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าตัวเองเก่งดู คุณก็ไม่มีทางรู้เลยว่าข้อดีของตัวเองคืออะไร การรู้ข้อดีของตัวเองจะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ยังทำให้ใช้พลังชีวิตได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องเหนื่อยกับการฝืนเสริมความมั่นใจตัวเอง เพราะเวลาที่เรารู้ว่าตัวเองเก่งอะไร เราจะกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้น การที่เรารู้ข้อดีของเรา มันจะสร้างแรงบันดาลใจ เวลาที่เรารู้ว่าตัวเรามีคุณค่า เราจะไม่รู้สึกด้อยและไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นง่ายๆค่ะ ข้อ 7 ที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับตัวเอง ในเมื่อรู้ข้อดีแล้ว คุณก็ต้องรู้จุดอ่อนของตัวเองด้วย เพราะมันสำคัญไม่แพ้การรู้ว่าจุดแข็งของตัวเองอยู่ตรงไหน การที่รู้จักยอมรับข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดและขีดจำกัดของตัวเอง มันจะช่วยในเรื่องการตัดสินใจของเราได้ดีด้วยค่ะ ถึงแม้เราจะรู้ว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยที่เราจะยอมรับกับตัวเองว่าเรามีจุดอ่อนอะไรบ้าง แต่การที่เรามีความเข้าใจเรื่องพวกนี้นะคะ เวลาที่คุณเจอกับปัญหา หรือทำให้ตัวเองติดขัด มันจะช่วยให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นว่าจริงๆแล้ว คุณกำลังขัดขวางตัวเองยังไงบ้าง เหมือนกับว่าคุณพยายามฝืนทำอะไรบางอย่างที่แทบจะไม่ได้ชอบเลย หรือว่าไปเลือกทำงานที่ไม่ได้ตรงกับความสนใจหรือความสามารถของตัวเอง พอคุณรู้จุดอ่อนของตัวเองดีแล้ว คุณก็มีทางเลือกว่าคุณจะพยายามพัฒนามันขึ้นมา หรือว่าหาทางหาวิธีในการปรับตัวให้ผ่านไปให้ได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การที่รู้จุดอ่อนของตัวเองเป็นก้าวสำคัญที่ดีในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง เลือกเส้นทางชีวิตได้แม่นยำขึ้น ถ้าเรารู้ว่าตัวเราไม่เหมาะกับอะไร เราก็จะไม่เสียเวลาเดินผิดทางค่ะ และข้อ 8 ข้อสุดท้ายที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวเองก็คือตัวตนในอุดมคติของคุณค่ะ ถ้ามีอย่างหนึ่งเรื่องตัวเอง เราควรจะจำไว้เสมอว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนในอนาคตค่ะ ใครคือคนที่เรานับถือ พูดง่ายๆก็คือ เรามีใครเป็นไอดอลในการดำเนินชีวิต แล้วเพราะอะไรเราถึงนับถือเขา หรือจุดไหนในตัวเขาที่เราชอบและอยากเป็นเหมือน เรามองเห็นอะไรในตัวของคนที่เราชอบและคิดว่าเราควรดูแลแบบเดียวกับเขาหรือพัฒนาเพื่อที่จะได้เป็นอย่างที่เขาเป็น มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นแบบเดียวกับคนที่เราชื่นชอบ หรือตัวตนในอุดมคตินั้นแทบจะทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วนะคะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของแนวคิด หรือการกระทำอะไรบางอย่างในตัวคนคนนั้นที่มีผลกับวิธีมองภาพในอุดมคติของตัวคุณเองนะคะ การลองตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ เช่น การเลือกหรือการกระทำนี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวเรา และมันสอดคล้องกับตัวตนที่ดีที่สุดของเราหรือเปล่า คำถามแบบนี้จะช่วยให้เราเดินไปใกล้กับคนที่เราอยากเป็นจริงๆ หรือคนที่เป็นไอดอลของเราได้มากขึ้นค่ะ มันช่วยทำให้เราไม่หลงทางจากทุกข้อที่กล่าวมาข้างต้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุข ความชอบ ค่านิยมและเป้าหมายของตัวเอง มาถึงตรงนี้แล้ว ขอถามหน่อยสิคะว่า คุณรู้จักตัวเองดีแค่ไหน 8 ข้อที่กล่าวมานี้ คุณลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าหากวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณค้นพบค่านิยมหลักของตัวเอง หรือช่วยให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วอะไรที่ทำให้คุณมีความสุข คุณรู้ไหมคะว่าจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองคืออะไร หรือว่าคุณเป็นคนแบบไหน การค้นพบการรู้จักตัวเองจะเปิดทางสู่การรักตัวเองอย่างแท้จริง การยอมรับตัวเอง ความมั่นใจ และการเติบโตทางใจ ถ้าวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ ขอให้กดไลค์และกดแชร์ส่งต่อด้วยนะคะ ทุกๆการแชร์ของคุณก็เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นได้เช่นกันค่ะสำหรับใครที่อยากทดสอบบุคลิกภาพของตัวเองก็สามารถกดที่ลิงก์ที่แนบมาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆสำหรับพวกเรา เพื่อรอรับคลิปใหม่ๆขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ